ความสุขที่ยิ่งใหญ่เกิดจากใจที่พอเพียง สวัสดีค่ะ พบกับออยอริสราอัจฉริยศิลป์ในเร็วๆนี้ที่ไทยพีบีเอส มนุษย์ย่อมมีความสุขที่แตกต่างกัน บ้างมีความสุขที่ได้ครอบครองทรัพย์สินเงินทองมากมาย เลือกใช้ชีวิตอย่างสนุกสนานและสะดวกสบาย แต่บางคนกลับมีความสุขต่อการใช้ชีวิตที่เรียบง่าย ใช้ชีวิตอย่างพอเพียง อยู่อย่างพอดี พอมี พอกิน พอใช้ ความต่างของความสุขในหลากหลายรูปแบบเหล่านี้ เป็นที่มาของรายการสุขต่างองศา
ไหม ปล่อยใจแบ่งปันหนึ่งเดียวกับฉันไหม สุขเธอและเขาต่างกันกับฉันไหม ฉันอยากรู้
สุขต่างองศา รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปสัมผัสกับความสุขของผู้คนจากท้องถิ่นต่างๆ ผ่านการท่องเที่ยวด้วยการใช้ชีวิตที่เรียบง่าย และพอเพียงที่เต็มไปด้วยความสุขของการพึ่งพาซึ่งกันและกันระหว่างคนกับธรรมชาติ และพร้อมแบ่งปันความสุขนั้นให้กับผู้มาเยือน ซึ่งในวันอาทิตย์ที่ 29 มีนาคมนี้ จะพาไปสัมผัสความสุขที่บางละมุงจังหวัดชลบุรี
ความสุขของพวกเราเช้ามาเราออกทะเลก็มีความสุขแล้วครับ
ความสุขมันเหมือนกับการได้อยู่บ้านไหมพี่ได้อยู่บ้านได้รักษาบ้านของเราแล้วก็ได้ให้คนอื่นมาเที่ยวบ้านของเรา
ได้ครับ ครับผม ครับผม ใช่ครับ เหมือนกับว่านายก็มาเก็บหอยเงี้ย ที่ไหนไม่มีครับ มีบ้านเรา
ได้ครับ
ที่บางละมุงแห่งนี้คุณปั๊มอนุชิตคำน้อย จะพาคุณผู้ชมไปพบกับวิถีของชาวบ้านบางละมุง ที่ประกอบอาชีพประมงมาเป็นเวลาช้านาน บางละมุงกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งในจังหวัดชลบุรี นอกจากนักท่องเที่ยวจะได้สัมผัสกับธรรมชาติที่แท้จริงแล้ว ยังได้สัมผัสถึงความสุขสงบ ความมีน้ำใจ และรอยยิ้มของชาวบ้านที่มีให้กับนักท่องเที่ยวอย่างแท้จริงค่ะ
ผมว่าเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งที่พี่ไม่รู้คือคนบางละมุงมีน้ำใจใช่ไหมพี่คือเหมือนคนมาเที่ยวเงี้ยเรามาเที่ยวเงี้ยผมมาเที่ยวเงี้ยถ้าเป็นอื่นเขาอาจจะเก็บตังค์ไหมนะโอ้โหแต่คนนี้มีน้ำใจแล้วก็แบบ
ครับผม ครับผม ครับผม
คือเหมือนรายได้ที่เราหามาแบบมาขายมันก็เป็นน้ำดื่มก็เหมือนบริการเขาด้วยอะไรเงี้ยป่ะพี่
ใช่ครับผม
พี่ว่าความสุขของพี่คืออะไรความสุขของการที่อยู่บางละมุงคืออะไรครับ
มันก็สบายใจเวลามาต่อไปไหนเรามองเห็นคนมาเที่ยวท่องเที่ยวแล้วก็ดีใจด้วยมาเยอะแยะเนี่ยมาก่อนเราไม่เคยมีความเจริญแบบนี้เข้ามาเพราะเดี๋ยวนี้มีความเจริญเข้ามาแล้วก็ดีใจก็เห็นมีรอยยิ้มหน่อยเวลาเข้ามาเที่ยวหาหอย
ครับ
มาติดตามชมความสุขตามวิถีของชาวบ้านบางละมุง ที่เต็มเปี่ยมไปด้วยรอยยิ้มและความจริงใจ ในรายการสุขต่างองศา วันอาทิตย์ที่ 29 มีนาคมนี้ เวลา 11:30 น.ทางไทย PBS ทีวีที่คุณวางใจ ใช้ชีวิตอยู่บนความพอดี เพียงชีวีมีสุขหยุดขวนขวาย พอในสิ่งที่มีสุขสบาย เพียงใจกายมีสุขก็เกินพอ สวัสดีค่ะ